มันจบแล้วเฮ้ omega flowey ปรากฏตัวอยู่ในโลกแห่ง Forsaken แล้วบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนอ่ะหวัดดีฉันมีนามว่า flowey the Omega ก็ jump scare ใส่เลยแล้วกันนี่จับโดนแล้วฟันช่องเชียงช่องแช่งเรียบร้อย <laughs> แกรู้จัก omega flowey จาก Undertale ไว้เพื่อนถ้าแกไม่รู้จักแกก็ต้องโดนฉันจัดการแล้วแหละดีอ้าวโอ้ยโอ้โหตัวตั้งใหญ่ยังจะโดน stun ได้อีกชีวิตนี้ไม่ได้การแล้วถ้าแกท้าทายอำนาจมืดอย่าง omega flowey คนนี้แล้วก็ฉันก็จะฆ่าแกได้เพราะตอนนี้ฉันได้พลังแห่งดวงวิญญาณทั้ง6มาแล้วฉันจะใช้ในการต่อกรแล้วก็จัดการพวกแกให้หมดแกต้องตายสารการเดียวจะหนีไปไหนฮะเชลเลกี้เอาพุ่งไปเอาซวยไม่โดนเฉยเลยอะแล้วเขาไปไหนแล้ววะเนี่ยเขาหายไปแล้วคนดูเฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยเอาโอเมก้าฟาวี่หลงแล้วช่วยด้วยเฮ้ยเขาหายจริงคนดูเอาเจอแล้วอยู่นู่นนี่เองเอาปล่อยขึ้นไปโดนคู่เลยโดนคู่อย่างนี้ก็ล่าสนุกเลยสิไอ้แฮจะหนีไปไหนอะพวกนายมาให้โอเมก้าฟาวี่คนนี้มาเล่นสนุกกับนายหน่อยสินายรู้ไหมว่าโลกนี้ไม่ฆ่าก็ต้องถูกฆ่านะรู้ตัวหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นจงตายซะเถอะอ๋อโลกนี้มันมีแค่2เส้นทางโอ้ยโดน stun อีกแล้วเอ้ยแกนะมีเส้นทางเดียวก็คือจงตายซะเถอะเหล่ามนุษย์แกจงเอาดวงวิญญาณของแกมาให้ฉันว่าฉันจะฆ่าแกดิจับได้แล้วก็เชื่อเลยละกันนะครับผมงับโอ้โหเมกาฟาวี่กินโคตรเถื่อกระชากไส้กินเลยแล้วผมก็ปล่อยขึ้นไปเลยละกันเรียบร้อยตีโดนแล้วก็ขออนุญาตเอาเลยแล้วก็ขออนุญาตเปิดร่างแปลงร่างเป็นโอเมก้าฟาวี่ร่างสุดยอดเลยละกันนะตอนนี้เข้าสู่ช่วงร่างแปลงร่างแล้วกำลังเป็นหนึ่งเดียวกับโอเมก้าฟาวี่ยังเมามันเลยเอาจะไปไหนพวกแกคนตายทั้งหมดเหล่ามนุษยชาติกล้าทำอย่างนี้กับ monster ใช่ไหม monster อย่างพวกเราจะล้างแค้นเพื่อปีศาจของอย่างพวกเราให้หมดสิ้นมนุษย์อย่างพวกแกก็ต้องตายแม้แต่หุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเองฉันก็จะฆ่าให้หมดเหมือนกันนะจะไปไหน veeronica รู้ไหมว่าทำไมนายถึงจะโดนไล่ฆ่าตอนนี้เพราะว่าเธอยังไม่ได้ใช้บริการร้านสลัดบักร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในที่วิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับทุกคนใครที่สนใจลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ใช่แล้วโอเมก้าฟาวี่เป็นหนึ่งเดียวกับร้านสลัดบักนะครับทุกคนเพราะว่าตัวฉันก็ทำมาจากพืชเหมือนกันไงล่ะเกี่ยวกับผักผลไม้เหมือนกันนะโอ้โหว้าว epic มากแค่เป็นแค่ดอกไม้เฉยๆแล้วตอนนี้ก็ผมก็ปล่อยพลังขึ้นไปแต่ว่าปล่อยไม่โดนงั้นก็ไม่เป็นไรขออนุญาตโดดหาเลยละกันนะแล้วก็กระโดด jump scare อาจะเอ๋เอาไม่โดนได้ไงวะเนี่ยไม่โดนได้ไงไม่รู้แต่ผมก็จะตีซ้ำให้หมดเลยละกันนะไปไหนชิเลตกี้ฉันจะฆ่าแก Hello my friend คิดว่าจะหนีฟาวี่ผู้น้อยตัวนี้จานจริงๆเหรอเพื่อนเราตัวน้อยมากเลยนะตัวเล็กนิดเดียวเองอันเนี่ยตัวใหญ่เท่าเกือบรถบรรทุกเลยมั้งเนี่ยตัวใหญ่เกือบเท่าทักฟังอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเอาผมจับเลยละกันเรียบร้อยจับได้แล้วก็ควรแล้วก็ตีเชือดเลยละกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฟาวี่ไม่ได้ไล่ฆ่าคนมานานแค่ไหนแล้วนะรู้สึกสนุกจังเลยอะโอ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยขออนุญาตแปลงร่างเลยละกันนะฟาวี่ร่างเอาจริงมาแล้วได้เวลาไล่ฆ่าแกแล้วจะหนีไปไหนฮะ survival งั้นเหรอฉันชอบจริงๆเลยอะเรียบร้อยตายซะตายแกต้องตายสถานการณ์เดียวที่จะตีเลยเอาเรียบร้อยเขากินบ็อกซี่โคล่าอยู่แต่ไม่เป็นไรเรียบร้อยผมเชื่อได้แล้วตายซะเถิดนะตายนะจากกันมนุษย์ไปอีกหนึ่งนะตอนนี้เหลือแค่3คนแล้วแล้วก็มีคนอยู่ตรงนั้น1คนนะผมก็กระโดดหาเลยแล้วกันสะพายเอาไม่โดนไม่โดนเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรเอาอย่างน้อยผมก็ตีธรรมดาโดนแล้วก็ปล่อยคลื่นใส่เรียบร้อยแค่นี้แกก็หนีฉันไม่พ้นแล้ว TV Woman แกเป็นเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ใช่ไหมดีเชื่อทิ้งเลยผมว่าไม่น่าใช่แต่ว่าตอนนี้คนที่เหลืออยู่ไหน oh my god อยู่กันโคตรไกลเลย2คนนั้นอยู่นู่นกันเลยเหรอแล้วผมจะไปยังไงให้ทันวะเนี่ยไปยังไงไม่รู้แต่ค่อยๆเดินไปก่อนละกันนะครับผมเพราะตอนนี้ผมต้องทำการเก็บดวงวิญญาณทั้ง6เพื่อที่จะเป็นพลังพิเศษของผมทำให้ผมนั้นมีพลังแห่ง determination ในการต่อกรกับฟิกนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ขอต่อกรกับพวกแกก่อนละกันนะฉันจะฆ่าพวกแกอะไรที่ว่าจะมาเอาดาบฟันฉันแล้วมันจะได้ผลงั้นเหรอ <laughs> ตอนนี้โคตรเบียวเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมทางบ้านสภาพยูทูบเบอร์คนนี้เขาเบียว Undertale เกินไปเมื่อเขาได้เล่นเกี่ยวกับตัวละครเป็น Undertale ปุ๊บเขาก็จะเบียวขั้นสุดยอดอย่างนี้นี่แหละครับคนดูแล้วก็ตอนนี้เอาไงดีผมพุ่งไปหาเลยละกันนะพุ่งได้ไหมโอ้ยังพุ่งไปไม่ได้งั้นก็ไม่เป็นไรอึ๊บตีแกก็ได้ตีได้แล้วตีแล้วเอาไงต่อดีฮึบกระโดด jump scare ดีไหมนะแล้วก็วูบเอาพุ่งไม่โดนเฉยไม่โดนได้ไงผมไม่รู้เหมือนกันคนดูแต่ขออนุญาตปล่อยคลื่นไปเลยละกันนะเคปล่อยคลื่นโดนแล้วแค่นี้ก็ตามแกง่ายแล้วอ่ะ ขออนุญาตกัดคอทิ้งเลยละกันนะเหลือแค่คนเดียวแล้วนั่นก็คือ noob อีกแล้วงั้นเหรอทำไมผมเล่นเกม66ทีไร Last Man Standing ก็ต้องเป็น noob ตลอดเลยขออนุญาตสแกนหาซิอ๋ออยู่ตรงนั้นเองนี่ดาฉันโหลดไฟล์ save มาใหม่เพื่อที่จะต่อกรกับแกแล้วว่าจะไปไหนจ้ะเพื่อนฮัลโหลสวัสดี noob เนี่ยผมก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าไปเลยแล้วกันนะแล้วก็ขออนุญาตตีซ้ำไปก่อนละกันนะจะหนีไปไหนเจ้า noob ตัวน้อยตัวนิดแกคิดว่าแกนั้นจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนโอ้โหแล้วเขาพ้นด้วยเว้ยคนดูทำเป็นเล่น noob คนนี้ก็แอบตึงเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ฟาวี่ต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันจะใช้พลังแห่งปืนไฟพ่นใส่แกแน่หรือว่าใช้พลังของดวงวิญญาณลูกไหนดีนะดวงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทุกดวงก็ทำให้ฟาวี่นั้นแข็งแกร่งทุกดวงนั่นแหละเพราะฉะนั้นแกนะแกไม่มีใครต่อกรฉันได้นอกจากพลังแห่งปณิธานของฟิกหรอกตาเพราะฉะนั้นคนอย่างแกก็ต้องตายอย่างเดียวที่อย่าตีเลยอ่ะ <laughs> คนเล่นจะเป็นบ้าแล้วเฮ้ยจะหนีไปไหนดูคิดว่าหนีพ้นกันเหรอนี่ไงปล่อยพลังคลื่นใส่เลยแล้วก็ตีซ้ำอีกทีแล้วก็ขออนุญาตล่าเลยแล้วกันจับตัวได้แล้วควรนะ <laughs> ฉันจะกินมนุษย์อย่างพวกแกให้หมดสิ้นเพราะฉันคือฟาวี่ the Flower โอ้จะหนีไปไหนถ้าแกไม่มีพลังแห่งปณิธานแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันคือดอกไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้แล้วเรียบร้อยปล่อยคลื่นใส่แต่ว่าไม่โดนงั้นก็ขออนุญาตเก็บเลยละกันนะลาก่อนเจ้า noob ตายอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วผมก็จัดการพวกคนกันหมดแล้วนะครับผมเย่จัดการหมดแล้วโอ้โหตาเดียวยาว6นาทีเลยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดาสงสัยเวลาทั้ง6นาทีนี้เอาไปทุ่มกับความเบียวโอเมก้าฟาวี่หมดแล้ว <laughs> อ๋อแล้วก็ลืมบอกพวกแกอีกอย่างหนึ่งนั่นคือไฟล์ที่แกโหลดอ่ะมันโหลด save กลับมาสู้ฉันใหม่ไม่ได้เหรอนะ <laughs> มาใหม่เลิกไหนดูหน่อยซิรอบนี้ไล่ฆ่าใครดีนะ เอาล่ะโอเมก้าฟาวี่มาแล้วว่าโอ้เจอคนแล้วใครอยู่ตรงนั้นนะขออนุญาตไล่ล่านายหน่อยละกันนะเจ้ามนุษย์แฮ่ human อย่างนายแล้วก็ต้องโดนฉันหน่อยโอ้ยโดน stun เฉยเลยโอ้ยแกกล้าดียังไงมาทำร้ายโอเมก้าฟาวี่ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นะฮะแค้นนี้ต้องชำระด้วยกำปั้นนะไรไหนเกตแกต่อยมาฉันก็ต่อยกลับได้ไหมอ่ะขอต่อยคืนหน่อยสิเพื่อนอ่ะแล้วตอนนี้เอาไงดีนะฮัลโหลปล่อยคลื่นไปเลยแล้วกันแต่ว่าไม่โดนเฉยเลยเฮ้ยคนที่เขาจุกพิวอ่ะคนดูจุกพิวเหรอจุกพิวหรือปิงกันแน่ไม่ได้ตอนนี้เริ่มแยกแยะไม่ออกแล้วแต่ว่าตอนนี้เอาไงแล้วก็เขาได้บล็อกอีกแล้วแต่ว่าเขายังไม่ต่อยนะครับคนดูงานผมก็ทำการ พุ่งชาร์จแล้วก็พุ่ง jump scare ไปดิเอาไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่โดนเฉยเลยผมไม่รู้ว่าไม่โดนได้ไงแต่ว่าตอนนี้ดี stamina แป๊บนึงโอ้ stamina หมดแล้วอ่ะไอ้มนุษย์อย่างพวกแกต้องโดนพลังนี่หน่อยเป็นไงล่ะคำรามใส่เลยแค่นี้ก็จะตามล่านายง่ายขึ้นแล้วโอเคตีโดนแล้วฉันจำได้นะว่าแกมีบล็อกนะเกตแกจะใช้บล็อกตอนกี่โมงอะเพื่อนเอ้ยถ้าแกยังไม่ใช้ตอนนี้แกคิดว่าแกจะรอดได้เห็นแสงตะวันเหรอเอาเรียบร้อยใช้จังหวะผิดจังหวะนะเพื่อนแล้วเอาไงเขาจะบล็อกอีกรอบไหมหรือว่าไงเอ้ยเขาบล็อกอีกแล้วคนดูบล็อกบ่อยจังเลยงั้นก็พุ่งใส่เลยโอ้โหแต่พุ่งไม่โดนนะครับผมเฮ้ยพุ่งไม่โดนอย่างนี้ก็ปล่อยคลื่นไปเลยละกันเรียบร้อยโอ้โหแต่ไอพลังคลื่น hitbox มันกว้างมากเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านคือแบบโคตรกว้างอ่ะแล้วก็ตีไปโอ้โหเฮ้ยโดน stun ไอ้พวกมนุษย์ฉันมาแล้วจะหนีไปไหนเกตมานี่ซิถึงแม้ว่าฉันอาจจะเดินตุ้มเตี้ยมแต่ฉันก็ตามนายทันอยู่นะเพื่อนฮัลโหลมีบล็อกไหมเอาบล็อกเลยโอเคเรียบร้อยโดนอ้าวยังไม่ตายเหรอถ้ายังไม่ตายงั้นก็ขออีกทีได้ไหมอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตจับก่อนโอเคจับแกได้แล้วอ่ะแกนี่จิ้วเก่งใช้ได้เลยนะก่อนจะไล่ล่าแกได้เนี่ยแล้วตรงนั้นใครเอ่ยโอ้โหหน้าตานายนี่มันหล่อเหลามากเลยเพื่อนเอ๋ยอ่ะเขาอยู่นี่นี่เอาดีโกคูดิจับเลยแล้วกันควรนี่อ่ะ <laughs> โอเมก้าฟาวีเดี๋ยวนี้ไม่ใช้พลังปล่อยเม็ดทานตะวันแล้วเอ้ยเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะผมจำไม่ได้แต่ที่รู้ตอนนี้ขออนุญาตใช้กรงเล็บไล่ฆ่าพวกนายดีกว่านะแล้วก็ปล่อยคลื่นไปหนึ่งทีแล้วก็ขออนุญาตอ้าวเรียบร้อยผมได้ ulti แล้วนะครับคนดูได้ ulti มาแล้วแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไล่ฆ่าเขาเอาให้เขาตายก่อนละกันนะเจ้าโกคูเกตโกคูเกตแกเตรียมตัวตายซะเถอะเรียบร้อยจับกินได้แล้วอ่ะโอ้โหเนื้อช่างหอมหวานจริงๆนะพวกนายเนี่ยเอาล่ะได้เวลาโอเมก้าฟาวีใช้ร่างเอาจริงสะสมดวงวิญญาณทั้งหกมาเพื่อไล่ฆ่าพวกนายโดยเฉพาะเลยนะแล้วไปไหนเจ้า veeronica จางจะหนีไปไหนเอ่ยแป๊บนึงนะผมขออนุญาตพุ่งได้ล่าแล้วก็โอ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะไปโดนสเปรย์ของเขาแทนนะครับคนดูกันตอนนี้ก็ได้โอกาสไล่ล่าแล้วจะหนีไปไหนฮะฉันจะตามไล่ฆ่าแกไปทุกที่เลยดิตีไปหนึ่งทีแล้วก็ขออนุญาตซ้ำสักทีได้หรือไม่แต่ว่าเขามี speed นะครับคนดูแต่ว่าเรายังตามทันอยู่ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีแล้วผมก็ปล่อยขึ้นไปแต่ว่าไม่โดนโอ้โหสวยแล้วเวลาจะหมดแล้วขอฆ่านายก่อนได้ไหมอะก่อนตายก่อน reset เวลาโอเคไม่ทันแล้วอย่างน้อยก็ฆ่าเขาได้ก็ยังดีก็เชือดเลยละกันนะ ถึงแม้ว่าเวลา ulti ผมมันหมดฤทธิ์แล้วต้องไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ฆ่าสักคนก็ยังดีแล้วก็โอ้เจอแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นก็ขออนุญาตกระโดด jump scare ไปหาเลยแล้วกันอุ้ยเลยไปไกลนิดหน่อยโอ้โหลงมาบ่อพิษเลยลงมาบ่อพิษได้ไงวะเนี่ย <laughs> โทษครับคนดูโดดไกลไปนิดนึงอ่ะเอ้ย noob นายจะไปไหนเพื่อนนะขออนุญาตปล่อยคลื่นเลยละกันนี่ไงแค่นี้ฉันก็จะไล่ล่าแกอย่างง่ายดายแล้ว hello นี่อ่ะอุ๊บตีไปเลยหนึ่งทีละกันนะและนายจะหนีไปไหนเพื่อนจังหวะนี้เขากินน้ำแล้วนะครับผมตัวแข็งโป๊กไปทีนึงแล้วไงผมก็ทำการได้ทำได้แค่ทำใจก็ปล่อยเขาไปก่อนแล้วก็รอเขากลับมาเป็นร่างปกติพอเขาเป็นร่างปกติแล้วผมก็จะซ้ำเขาได้ซ้ำเขาได้แล้วก็ปล่อยพลังคลื่นใส่เลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าตัวของ guest 66นี่คือตัวมันใหญ่จริงคนดูโคตรบางเลยผมมองไม่เห็น hitbox ตัวเองเนี่ยเอาไง noob จะหนีไปไหนครับเพื่อนรอบนี้ฉันไม่ปล่อยแกแล้วนะจับแกได้แล้วข่วนทิ้งเลยละกันนะข่วนทิ้งเลยแล้วก็เอาเชเลตกี้จะ stun ไปเพื่อนเรียบร้อยเสียใจด้วยฉันยังไม่โดน stun ตอนนี้หรอกนะและตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมล่าเชเลตกี้ก่อนดีกว่าเพราะเชเลตกี้เขายังเลือดเต็มเดี๋ยวถ้าเก็บไว้เหลือรัดแม่อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วก็เรียบร้อยใช้คลื่นโดนแล้วก็ขออนุญาตตีเลยละกันน่าจะหนีไปไหนครับเชเลตกี้มาให้โอเมก้าฟาวี่ตีหน่อยสิฉันจะได้อยากออกจาก underground จนจะเต็มทีแล้วว่าเต็มทนแล้วไม่ไหวแล้วว่ะเพราะพวกแกอย่างมนุษย์อย่างพวกแกน่ะชอบขัง monster อย่างพวกเราให้อยู่ใต้ดินไปตลอดกาลใช่ไหมได้วันนี้แหละฉันจะเป็นคนขังพวกแกลงสู่นรกชั่วนิรันดร์เองเรียบร้อยแล้วก็จับพุ่งเอาพุ่งไม่โดนเฉยเลยรอบนี้พืชแล้วก็เอาซวยหมดเวลาแล้วเหรอผมไม่ได้สังเกตเอาเล่นเพลินเกินหมดเวลาเฉยเลยว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามัวแต่ไล่ฆ่าดูเวลาด้วยโถเอ้ยตอนแรกคิดว่าเวลาเหลือเยอะผมก็เลยไล่ฆ่าอย่างเมามันไม่ได้สังเกตเวลาเฉยเลยกำชี้และสุดท้ายโอเมก้าฟาวีก็ไม่ได้ออกจาก underground ฝากไว้ก่อนเถอะ